หลวงพ่อปานท่านเกิดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2418 ตรงกับในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โยมบิดามารดาขนานนามท่านว่าปาน เพราะท่านมีสัญลักษณ์คือ มีปานแดงที่นิ้วก้อยมือซ้ายตั้งแต่โคนนิ้วจนถึงปลายนิ้ว ท่านเกิดที่หมู่ 5 ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอุปสมบทเมื่ออายุ 21 ปี เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2438 โดยมีหลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาว่าโสนันโท ต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุนพอสมควรแล้ว จึงได้เดินทางไปศึกษาพระปริยธรรมณวัดสระเกต กรุงเทพมหานคร และเรียนอักขระเลขยันต์กับพระอาจารย์จีน วัดเจ้าเจ็ด ในพระนครศรีอยุธยา เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย และพระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัด